ASEAN Integration เรากำลังจะรวมศูนย์รวมเศรษฐกิจดิจิทัลเป็น One ASEAN Strong ให้คิดภาพว่าอาเซียนกำลังจะเกิดเหมือน European Integration ที่จะเกิด สาม อย่าง Free flow of people คนจะไหลลื่น one passport one visa เหมือน Schengen visa ครับ Talent จะไหลลื่นทั่วอาเซียนแล้ว ไม่ต้องมานั่งขอวีซ่าซ้ำๆนะครับ อย่างที่ สอง คือ free flow of goods and logistics พวก custom clearance พวก import export e-commerce อะไรต่างๆเนี่ย พวกสุกรมศุลกากรที่ standardization ไม่เหมือนกัน ค่า fee ค่าธรรมเนียมไม่เหมือนกัน อีกหน่อยจะเป็น standard เดียวกันทำให้ เอส เอ็ม อี เอ็ม เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยสามารถที่จะส่งของทั่วอาเซียนได้แล้วใน agreement นี้ อย่างที่ สาม คือ free flow of payments การชำระเงินเหมือนพร้อมเพย์ครับ อีกหน่อยไม่ใช่แค่กรุงเทพกับเชียงใหม่นะครับ อีกหน่อยกรุงเทพไปมะนิลาของฟิลิปปินส์นะครับ กรุงเทพไปจาการ์ตาของอินโดนีเซีย มันจะ free flow instant ทันที การโอนเงินทั่วประเทศ ทั่วทวีปของอาเซียนทั้งหมด สิ่งนี้กำลังจะเกิดเกิดขึ้นแล้วครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วเขาจะเน้นไปฝั่งของเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งนั้นเลยนะครับ เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับผมอยากจะอัปเดตอันสุดท้ายก็คือแซม อัลต์แมนก็ไปครับ ของ OpenAI อะครับที่เขาไป เขาก็พูดกันว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะมีเฟสที่ สาม ที่เรียกว่า Digital Humans เกิดขึ้นมา เฟสแรกที่จะเกิดก่อนคือ augmentation ก็คือฝั่งของ frontline worker เนี่ยจะเอา เอ ไอ เข้ามา augment ให้ตัวเองเป็น Superman มีความสามารถเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เหมือน Gucci example ที่ผมเพิ่งอธิบายไป เฟสที่ สอง ก็คือ automation เหตุผลที่ automation มันจะเกิดหลังจาก augmentation เพราะว่ามันจะเกิดแรงต่อต้านเยอะมากเลย เพราะว่ามันจะทำให้คนตกงานในฝั่งของ white collar automation เลยจะเกิดหลังจาก augmentation ของ blue collar และเฟสที่สามเนี่ยเขาก็ล้อแม้แต่ moderator ที่ World Economic Forum บอกอีกหน่อยผมก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้คุณแล้ว เขาสามารถที่จะมีเป็น เอ ไอ moderator ที่ connect คลังความรู้จากข้างหลังบ้านที่มีความรู้ถามได้ตรงประเด็นหมดทุกอย่าง เขาหัวเราะกันเป็น digital human นะครับแต่ทีนี้ Salesforce ซี อี โอ ซึ่งอยู่ในเวทีเดียวกับ Sam Altman เนี่ยเขาก็บอกว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ที่เป็น digital human ได้เนี่ยเราต้องข้าม barrier ที่เรียกว่า trust ก่อน อีกหน่อยเราจะมีเป็น digital doctor digital moderator เนี่ยอย่าง digital doctor เนี่ยถ้าเราไม่มีเป็นคุณหมอที่เป็นไม่มีไม่ embed core value แล้วทำทุกอย่างเพื่อ maximize profit หรือกำไรเนี่ยเป็นคุณหมอที่น่ากลัวมากเลยนะครับนะครับไม่มีจรรยาบรรณใช่ไหมครับเขาก็เลยคุยกันว่าอีกหน่อยถ้าเราจะไปถึง digital human อย่างแรกคือ hurdle ที่เราต้องข้ามให้ได้คือ trust hurdle นะครับว่าเราจะ rely on digital human ได้คนต้องกล้าใช้จริงๆด้วย อย่างที่สองคือไอ้ digital human ที่เรา human ที่เราสร้างเนี่ยเราต้อง agree ตรงกันทั่วโลกว่า core values คืออะไร guard rails คืออะไร red stop คืออะไร ทีนี้สองคนก็เถียงกันครับ Salesforce กับ Sam Altman บอกว่า Salesforce บอกว่าคนที่จะกำหนดว่า guard rails คืออะไร red stop หรือ core values คืออะไร ก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยแหละที่มาที่ World Economic Forum คนสามพันคนที่คุมมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์รวมกัน ก็เป็นผู้นำอีกแล้ว Sam Altman บอกไม่ใช่ จริงๆ เขาควรจะ crowd source เพราะว่า A I เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่เป็น general purpose technology คือกำหนดจะกระทบตั้งแต่คนรากหญ้าระดับคนถึงบนสุดของประเทศ ทุกคนควรจะมีสิทธิ์ออกเสียงว่า A I เนี่ยควรจะ govern ยังไง guardrails red soft core values เนี่ยเขาจะ crowd source จากคนระดับข้างล่างขึ้นข้างบน ในขณะที่ Salesforce บอกว่าต้องจากข้างบนลงจากข้างล่าง ก็เป็นสิ่งที่ผู้นำก็ยังดีเบตกันอยู่เลยว่าไอ้พวก core values หรือ guardrails ที่เราจะใส่เข้าไปใน digital human ในเฟสถัดไปเนี่ยมันควรจะ co-design co-create กันยังไงได้บ้าง นะครับสุดท้ายนี้สิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากคือเขาก็บอกว่าแซมอ l แมนคุณโดนไอ้ New York Times ฟ้องอยู่นี่เพราะว่า A I คุณเนี่ยไปเอา article อดีตย้อนหลังมาหมดเลย ข้อมูลแล้วก็ predict อะไรเรียบร้อย โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตของ New York Times หรือ Wall Street Journal แซมก็ขำบอกว่าไม่ได้ฟ้องร้องเรากำลังมี productive discussion กันอยู่ เขาบอกว่าอีกหน่อยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ OpenAI ในปีนี้ปีหน้าก็คือกำลังจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า decentralized payment model ใครที่ถูกเอา Data เข้าไปใช้เนี่ยทาง OpenAI จะมีวิธีในการชำระเงินให้ทดลองใช้ได้นะ เหมือนทุกวันนี้เลย A I ทุกคนทดลองใช้ได้นะ สามารถที่จะส่งอีเมลหาลูกค้าได้ แต่ห้าม attach เมื่อก่อนอีเมลจะจะสามารถ attach document ได้ attach attach file อะครับเขาบอกมันไม่ปลอดภัย ใช้สื่อสารให้กับลูกค้าอย่างเดียว แต่เวลาจะเอาเอกสารทางกฎหมายไปให้ลูกค้าเนี่ย term sheet อะไรต่างๆ ต้องปริ้นในเครื่องซีร็อกซ์เนี่ยสี่ห้าโมงเย็นแล้วหอบไปให้ลูกค้าเป็น physical file เท่านั้นเพราะมันไม่ปลอดภัย